ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เนื่องจากว่าเราก็มีความตั้งใจอยากจะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ มีการประสานจากสะพานบุญก็คือสมาคมประชาคมคนตาบอด ก็เรารู้สึก ประทับใจ แล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสร่วมในครั้งต่อๆไปก็จะมาอีกนะครับ
ก็ดีใจค่ะ ที่มาไถ่ชีวิตเขาทีนี้ฝันมานานแล้ว อยากจะมาทำบุญทีนี้วันนี้ได้มาแล้วก็คือดีใจมาก
ตอนนี้เรากำลังเดินตามพี่ที่โรงฆ่าสัตว์กำลังไปดูวัวเพื่อที่จะไถ่ชีวิต ซึ่งมีบางส่วนเนี่ยมีเจ้าภาพได้ซื้อไว้แล้ว แล้วก็บางส่วนวันนี้มีผู้ใจบุญจะเป็นเจ้าภาพ ซื้อเพิ่ม สมาคมก็อาจจะพิจารณาซื้อเพิ่มด้วยอีกบางส่วน
จริงๆแล้วมันก็เป็นการส่งเสริมหนึ่งเราได้ทำบุญนะครับแล้วก็ได้ช่วยชีวิตโคกระบือ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็สามารถที่จะทำให้คนตาบอดนั้นมีอาชีพนะครับและสามารถดำรงชีพอย่างมีความสุข
พอได้รู้ข่าวจากเพื่อนใช่ไหมคะว่าเพื่อนจะมาร่วมทำเราก็ได้เป็นสะพานบุญได้ไปบอกต่อแล้วก็มีคนที่เขาร่วมทำบุญมาด้วยก็แบบรู้สึกว่าดีใจมากค่ะที่แบบว่าไถ่ชีวิตเขาอะเนาะ
ก็ดีใจที่ได้ช่วยชีวิตจากโรงเชือดด้วยค่ะ แล้วก็ไปได้บุญสองต่อได้ส่งต่อให้คนตาบอด
คนที่สนใจนะครับอยากจะมาร่วม ช่วยเหลือแล้วก็ช่วยไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วก็สนับสนุนสมาคมประชาคมคนตาบอดนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาที่ เว็บไซต์หรือไลน์ของสมาคมได้นะครับ อันนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ